เอานี่แม่
อะยังมาส่งแม่อะยังมาส่งแม่
เอาเบิ้งเปิดเอาเบิ้ง
โอ
เปิดเบิ้งเนี่ยแม่เอามาสู่เนี่ย
้ยอีหยังละเนาะอีหยังนี่เนาะโอ้โอ้โอ้เลยเขาว่าราคาล้าน
ของลูกสาวแสนสวย
ปัดโท
เออ
เบิดล้านกว่าได้ใบเดียว กูเหลียตนาไปเฮ็ดกินมันจะหากูคืนบ่เนี่ย
ถือซื้อบ่นั่นน่ะถือซื้อบ่นั่น
มันซื้ออีหยังอีทิพย์เกสรอีลังสันเนี่ย
เอานี่แม่
อะยังมาส่งแม่อะยังมาส่งแม่
เอาเบิ้งเปิดเอาเบิ้ง
เปิดเบิ้งเนี่ยแม่เอามาสู่เนี่ย
โอ้ยอีหยังละเนาะอีหยังนี่เนาะโอ้โอ้โอ้เลยเขาว่าราคาล้าน
ของลูกสาวแสนสวย
ปัดโท
เออ
เบิดล้านกว่าได้ใบเดียว
ตัว
กูเบิดทอดงัว กูเหลียตนาไปเฮ็ดกินมันจะหากูคืนบ่เนี่ย
ถือซื้อบ่นั่นน่ะถือซื้อบ่นั่น
มันซื้ออีหยังอีทิพย์เกสรอีลังสันเนี่ย ตายซื้อตายไม่แท้ลูกฉันเนี่ย
เออ
หาไม่ให้แม่คืนเด้อจัก2 ล้าน
เออ เอาอีก
รถอีสูแม่กับว่าได้
เออ เอาอีก
รถไถนาไอ้รถอันปิกอัพแม่กับบ่มี
นั่น
แม่ขอแต่เทบ้านไปตลาด
เออ เอาอีก
มึงหาไม่แม่คืนเลย
อันใดก็ได้ขายเบิร์ดบัตี
เออ
อันนั้นก็ขายเบิดเหลือแตนาไปเฮ็ดเกล
โอ้ย แต่สร้างแถเม
โอ้ยถ้าไปเย็บประยุทธ์มาเรียกกูตาย เบิดแท้ๆโอ้โอ้โอ้สุดยอดเลยมาเบิ่งเด้อพี่น้องเลย โอ้ยใบดับเอ้ยใบปริญญาใบเดียวเบิดล้านฝากลูกฉันทั้งไปเรียนทั้งไปปู่นอนอีแม่เอ้ย ไม่ได้ขายแต่หมา เงือดหลาย
คักคัก
เงือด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 
จะเป็นเบิงคักเออโอ้ยโอ้ย
เลิศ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 
ตัวไปเองเองเองปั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 งรวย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 